สวัสดีครับพี่พีนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับ คิว แอนด์ เอ ความรักสไตล์พีกันนะครับ
สถานที่ที่คิดว่าโรแมนติกที่สุดที่เคยไป
เอ่อสวิต
ชอบโดนเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ชอบโดนเซอร์ไพรส์ครับ
ของขวัญที่ประทับใจที่สุดที่เคยได้
เครื่องประดับ
พีเป็นคนชอบ skinship ไหม
ชอบครับ
กอดหรือหอมแก้ม
กอด
น้ำหอมกลิ่นที่ชอบใช้ตอนไปเดท
ดอกไม้ครับ
พฤติกรรมของหวานใจที่ทำให้แพ้ทาง
เอ่อ ตามใจ
หนังรักที่ชอบที่สุด
ลาลาแลนด์
เคยจินตนาการงานแต่งงานของตัวเองไหม
คิดทุกวัน
คนแรกที่พีพีจะโทรไปปรึกษาเรื่องความรัก
เพื่อน
เคยแอบชอบคนนานที่สุดเท่าไหร่
สองเดือน
ขอคำแนะนำสำหรับคนที่อกหักหน่อย
move on ค่ะ
ปกติรู้ตัวตอนไหนว่าตัวเองอยู่ในช่วงคลั่งรัก
ไม่รู้เลย เพราะตลอดเวลา
ขอประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก
คิดถึงอ่ะ
มีใครเป็นไอดอลในเรื่องความรักไหม
คุณพ่อคุณแม่
ทำหน้าอ้อนให้เขาอยู่ต่อหน่อย
ทำไงอ่ะ
อ้อนอ้อน โอเค สถานที่ที่พีพีจะไปตอนเหงา
ทะเล
ถ้าพีจะจีบใครจะทักไปว่า
ส่งหัวใจ ครับผมยังไงอยากฝากเพลง I Do It How You Like It นะครับผมไปดู เอ็ม วี นะครับได้ที่ YouTube Channel Nadao Music นะครับผมแล้วก็รับฟังได้บนสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับยังไงฝากด้วยนะครับ